บ่ไหวแล้วข่อยเมื่อยแฮง
อดเอาก่อนเด้อ แป๊บนึง
ที่รัก มันโดนแล้วเด้
เป็นหยัง
โดนแล้ว เฮาก็สิบ่ขึ้นไปเทิงบ้านติ ข่อยอยากเฮ็ดให้มันแล้วๆ อ่ะ
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว ฟ้าวจัดฟ้าวแล้ว
แม่น ฟ้าวจัดฟ้าวแล้ว บ่ซั่นก็บ่แล้วจักเทื่อน่ะ
พอสิ
เฮ้ย พร้อมแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้ว
ขึ้นบ้านกัน
มา
โอ้ย เมื่อย บ่ไหวแล้วข่อยเมื่อยแฮง
มันคือแข็งแท้เนาะมื้อนี้
เจ้าใกล้แล้วไป
อดเอาก่อนเด้อ แป๊บนึง
โอ้ย โอ้ย เจ้าแล้วไปดูดิ เดี๋ยวข่อยเมื่อย
หมุนยากสิมื้อนี้ คือบ่เข้าจักเทื่อล่ะนี่
เป็นหยังคือบ่ออกคาบนี่ มันเป็นอิหยังคือบ่ออก โอ้ย เมื่อยแล้วโว้ย ฮะ
โอ้ย โอ้ หมุนยากคือกันนั่นล่ะ อันนี้ก็บ่เข้า ฮ้อนแล้ว